ศูนย์ข้าวชุมชนบ้านดงลิงได้จัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ ที่หมู่ สิบเอ็ด ตำบลเจ้าท่า อำเภอกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ และได้จดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ศูนย์ข้าวชุมชนบ้านดงลิงได้เติบโตก้าวหน้ามาตามลำดับ มีผลงานโดดเด่นเป็นประโยชน์ต่อชาวนาในท้องถิ่นทั้งในด้านการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดี การถ่ายทอดความรู้ การกระจายเมล็ดพันธุ์ รวมทั้งการทำสาธารณประโยชน์ต่างๆ นับเป็นศูนย์กลางการพัฒนาข้าวและชาวนาในพื้นที่อีกแห่งหนึ่งที่น่ายกย่อง ด้วยเหตุผลนี้ ศูนย์ข้าวชุมชนบ้านดงลิง จึงได้รับการคัดเลือกให้เป็นศูนย์ข้าวชุมชนดีเด่นระดับประเทศ ประเภทข้าวหอมมะลิ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และได้เข้ารับพระราชทานโล่ประกาศเกียรติคุณ จากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ในพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ มณฑลพิธีสนามหลวง
ศูนย์ส่งเสริมและผลิตภัณฑ์ข้าวชุมชน ประเภทข้าวหอมมะลิ ได้แก่ ศูนย์ส่งเสริมและผลิตข้าวชุมชน บ้านดงลิง จังหวัดกาฬสินธุ์ นายทองพูนศรีพงเสริฐ
ในปัจจุบันศูนย์ข้าวชุมชนบ้านดงลิง มีสมาชิกรวมทั้งสิ้น เก้าสิบสอง ราย เป็นสมาชิกผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ สี่สิบ ราย พื้นที่ สองร้อย ไร่ และสมาชิกผลิตข้าวเปลือก ห้าสิบสอง ราย
ปกติแล้วชาวชุมชนบ้านดงลิง ปู่ย่าตายายก็มีอาชีพในการทำนา แต่มาปัจจุบันเราคิดว่าการทำนา ใช้งบประมาณเยอะ ไม่ว่าจะเป็นค่าแรงสูง ค่าเมล็ดพันธุ์ก็สูง เราก็เลยมีความคิดมีแนวทางที่จะ รวมกลุ่มมาทำเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าว เพื่อให้ได้ใช้พันธุ์ข้าวที่ดี
ในการปลูกข้าวไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ใด ชาวนาล้วนต้องการเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีเพาะปลูก แต่เมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพได้มาตรฐานก็มีน้อยไม่พอต่อความต้องการของชาวนา โดยเฉพาะชาวนาที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล ด้วยเหตุผลนี้กรมการข้าวและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จึงได้ร่วมกันจัดตั้งศูนย์ข้าวชุมชนขึ้นในพื้นที่ต่างๆที่เป็นแหล่งผลิตข้าวที่สำคัญ เพื่อให้ทำหน้าที่ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีบริการชาวนาในชุมชน รวมทั้งเป็นศูนย์กลางในการเรียนรู้ด้านข้าวในพื้นที่ด้วย
สมาชิกผู้ลงแปลงนะครับผ่านการเรียนรู้ตามขั้นตอนของโครงการโรงเรียนชาวนา และนอกจากนั้นได้ผลผลิต เราก็ ให้สมาชิกนำข้าวคนละหนึ่งกิโลไปตรวจสอบคุณภาพ ที่ห้องแลบ ศูนย์ข้าวกาฬสินธุ์ ปีแรกก็ถือว่าผ่านการตรวจสอบทุกคนในจำนวน สามสิบ ท่านผู้ลงแปลงในปีแรกนะครับ
ศูนย์ข้าวชุมชนบ้านดงลิงมีความมุ่งมั่นที่จะนำชาวนาในพื้นที่ไปสู่ความสำเร็จในการประกอบอาชีพ ได้ริเริ่มกิจกรรมต่างๆที่เป็นประโยชน์เช่นการลดต้นทุนการผลิต การจัดหาแหล่งเงินทุนและเครื่องจักร การจัดทำแปลงสาธิตการผลิตเมล็ดพันธุ์ ส่งเสริมให้สมาชิกมีส่วนร่วมในการดำเนินงาน รวมทั้งการสร้างเครือข่ายทั้งภายในและภายนอกศูนย์
หลังจากที่ไปประชุมสัมมนามาแล้วก็เห็น ถิ่นภาคกลางเขาเขาทำได้ดีและบริสุทธิ์ดีก็ มีความมาประชุมคณะกรรมการร่วมแล้วก็บอกว่าจะตั้งจะตั้งกลุ่มหนึ่งขึ้นมาใหม่คือกลุ่มรถดำนา เพื่อจะให้ข้าวบริสุทธิ์แล้วก็มีคุณภาพตามมาตรฐานเวลาตัดพันธุ์ปนนี้ก็ตัดง่ายไม่เหมือนข้าวหวานใช่ไหมเพราะว่าแปลงนาที่ ทำอยู่ทุกปัจจุบันนี้มันทำนาสองครั้งอยู่แล้วมันอาจจะมีข้าวดีดข้าวเด้งพวกนี้ข้าวนาปังพวกนี้ต่างๆขึ้นมา ทำให้ข้าวไม่บริสุทธิ์ก็เลยต้องใช้ขบวนการลด ปักดำครับ
เป็นที่เข้าใจกันว่าการจัดตั้งศูนย์ข้าวชุมชนขึ้นในพื้นที่ต่างๆงานหลักที่สำคัญคือการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีและการกระจายเมล็ดพันธุ์ดีซึ่งศูนย์ข้าวชุมชนบ้านดงลิงก็ทำหน้าที่นี้ได้เป็นอย่างดี
สมาชิกที่จะลงแปลงเราต้องไปดูแปลงเขาก่อนว่าเหมาะสมไหม ที่จะทำข้าวไม่ใช่ว่า อีกฝั่งหนึ่งเป็นข้าวเหนียวอีกฝั่งมะลินี่เวลาส่งผลไปตรวจที่ศูนย์นี่มันอาจจะมีไม่ผ่านทำให้มีปัญหาเรื่องการการรับซื้อจากสมาชิกนี่ เสียหาย
ด้วยความมุ่งมั่นของคณะกรรมการและสมาชิกของศูนย์ข้าวชุมชนบ้านดงลิง ที่ตั้งใจทำงานอย่างเต็มกำลัง จึงสามารถผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีได้ตามเป้าหมาย และสามารถกระจายเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีที่ผลิตได้ไปสู่ชาวนาในพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียงส่งผลให้การผลิตข้าวได้ผลดีชาวนาในพื้นที่มีความพอใจและคลายกังวลในเรื่องขาดแคลนเมล็ดพันธุ์ดี
เราไม่ต้องไปแข่งกับกลุ่มจังหวัดโน้นจังหวัดนี้เราต้องแข่งกับกลุ่มตัวเองนี่แหละว่าเราจะเป็นหนึ่งในสมาชิกทั้งสี่สิบรายนี้บอกว่าจะทำให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ช่วงที่ราคาข้าวไม่ค่อยดีนี่การทำเมล็ดพันธุ์นี่เป็นหนทางหนึ่งที่จะช่วยพยุงรายได้ของเราขึ้นมาได้บ้างครับ
ของคือนุ่มนะคะ นุ่มบ่ค่ะคือบ่เอาเกลือมาห้อย อย่าหลงค่ายได้อลูกกับมันห่อน
นอกจากนั้นศูนย์ข้าวชุมชนบ้านดงลิงยังเป็นองค์กรที่ดูแลช่วยเหลือสังคมในด้านต่างๆมาโดยตลอด องค์กรต้องเติบโตก้าวหน้าศูนย์ข้าวชุมชนบ้านดงลิงก็เช่นเดียวกัน ทุกฝ่ายมุ่งมั่นที่จะสร้างองค์กรแห่งนี้ให้มีความเข้มแข็งยั่งยืน เป็นแหล่งที่จะเอื้ออำนวยประโยชน์ให้แก่ชาวนาในท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเมล็ดพันธุ์ ศูนย์เรียนรู้และเรื่องอื่นๆ
ผมตลอดทั้งสมาชิกและคณะกรรมการกลุ่มทุกคนมีความภาคภูมิใจที่สุดที่ได้มีโอกาส ไปรับโล่พระราชทานจากพ่อหลวง ในวันนั้นพวกผมที่ได้มีโอกาสไปรับก็ได้บริหารจัดการกลุ่ม ตามพระราชดำริของพ่อหลวงการผลิตเมล็ดพันธุ์ ต้องยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงโดย การนำรถปักดำ ซึ่ง ใช้งบประมาณน้อยและก็ใช้พันธุ์ข้าวน้อยที่สุด เป็นการลดค่าใช้จ่ายและเพิ่มรายได้ของผลผลิต และก็ผมตลอดทั้งสมาชิกและคณะกรรมการทุกท่าน จะ ให้ศูนย์ส่งเสริมเมล็ดพันธุ์ข้าวบ้านดงลิงดำรง ความมาตรฐานของกลุ่ม ให้ได้มากที่สุดและนำข้าวพันธุ์ดีไปจำหน่ายให้แก่ชุมชนตลอดทั้งสมาชิกได้ใช้ข้าวพันธุ์ดี ไปตลอด
เมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีคือสิ่งล้ำค่าของชาวนา ข้าวหอมมะลิ คือสุดยอดข้าวของไทยและของโลก วันนี้ศูนย์ข้าวชุมชนบ้านดงลิงได้ทำหน้าที่ของศูนย์ข้าวชุมชนได้อย่างเต็มภาคภูมิ คือสามารถผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีให้กับชาวนาได้อย่างพอเพียง และสามารถผลิตข้าวหอมมะลิ ซึ่งถือเป็นข้าวชั้นเยี่ยมของโลกให้ผู้คนได้บริโภคกันอย่างอุดมสมบูรณ์ตลอดมา